สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ifudth นะครับผม วันนี้เราก็อยู่ในเกม Imposter Door นะครับ Survival นะครับผมก็เป็นการเอาชีวิตรอดนะครับผม อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเกมนี้เล่นยังไงนะครับ ก็กดไปที่ปุ่ม Play นะครับผม ตรงนี้เลย เขาบอกว่าให้เราลากจอยสติ๊กนะครับ ลากปุ่มตรงนี้นะ เพื่อเคลื่อนไหวนะครับ เพื่อควบคุมตัวละครนั่นเองนะครับ อ่า เราก็จะวิ่งได้ประมาณนี้เนาะ อ่า เขาบอกให้ไปตรงนี้นะ ฮ่า ประตูที่หนึ่งนะ เราจะเข้าไปดีไหมเนี่ย <laughs> ให้ตายสิ อ่า ตอนด้านบนมันมีไอเทมด้วยนะทุกคนเนี่ย แล้วก็มีหลอด น่าเป็นหลอดเลือดแน่เลยวะ เออ เดี๋ยวเราเข้าไปดูแล้วกัน อาจจะเป็นห้องพักก็ได้ เออ ไป อู้ อ่า เราสามารถซื้อได้ด้วยนะ ใครที่อยากใช้ไอเทมนะครับ อ่า เรียกว่า booster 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 วิตามินนั่นเองนะครับ เป็น อ่า restore เอช พี ก็คือฟื้นค่า เอช พี นะครับ ห้าสิบ เลยนะ กินเข้าไป อันนี้ก็จะเป็นไฟฉายนะ โอ้โห เสียงโคตรเรียวเลยครับ ผมจริงจัด อันนี้ก็คือที่งัดประตูเนี่ยครับ ที่มันล็อกอยู่เนาะ เออ เรา เราจะเดินไป ตึ๊ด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  ดู โอ้ย ฟ้าผ่าด้วย สยอง <laughs> มีหลอดเลือดด้านบนด้วยนะ เห็นไหม อ๋อ ตรงนี้มี get the key นะครับ ก็สามารถเก็บ โอ้ย เสียงดังมากเลยว่ะ เราไม่ไปได้ไหมอะ กลับเลยได้ไหม เออ เอาละ เราเก็บตรงนี้นะทุกคน ปึ๊บ เข้าให้ เออ อันนี้เป็นรูปภาพเนาะ เราดูอะไรไม่ได้เนาะ เราได้กุญแจมาแล้วนะ โอ้ เรารีบไปดีกว่า แงบ อ่า เปิดประตู คลิกที่นี่นะ ไม่ใช่คลิกที่นี่นะ เช็คนะครับ เขาให้เช็คที่ อ่า ตู้นะครับผม อ่า เราคลิกตรงไหนวะ คลิกเข้าไป เอ้ย เฮ้ย เราได้เหรียญมาสามเหรียญนะทุกคน อ่า สุดยอดเลย มีสองชั้นด้วย ไม่ได้วะ ไฟก็สว่างดีนะ อืม ใช้ได้ ใช้ได้ <laughs> อย่าปิดไฟนะเว้ย เปลืองเลยนะ ปิดไฟเนี่ย อ่ะ เขาบอกว่าคุณสามารถซ่อนในที่นี้ได้นะ เออ ในตู้นะ เข้าไปดูสิ เฮ้ย สุด โอ้ย สยองเลยทีเดียว ออกยังไงเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ ทำไมมัน อันเนี้ย ไปดีกว่า ทำไมหัวใจเรามาตึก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 วะ เรากลัวใช่ไหมวะทุกคน เฮ้ย เขาบอกให้ดึงอันนี้ลงนะ ดึงเหรอ จัดไป อู้ เสียงอะไรวะ โอ้ เป็นประตูนั่นเองนะครับ ผมเปิดเสียงดังมากเลยว่ะ แม่ง
<laughs> Yeah, boy.
เออ ตอนนี้เสียงดังอยู่นะ
Hi.
อ่า เรามาที่ห้องที่สี่แล้วนะครับทุกคน เฮ้ย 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 เสียงอะไรวะ เออ ให้ตาย เรา เราประตูล็อกนะ เราไปไม่ได้เนาะ Need a key นะครับ เออ เราต้องการกุญแจนั่นเองนะครับ เอ้ย เราได้เหรียญอีกแล้ว อ๋อ กุญแจ เปิดดูซิ มีอะไรไหม ไม่มีเลย เราไปกันต่อดีกว่า ไม่มี my friend เลยอะทุกคน <laughs> โซโล่เลยอะ เอ้ย is coming มันกำลังมาให้ตายสิ อะไรวะ เราแอบเลยละกัน
Help me! Help!
ใช่ปะวะเฮ้ย โอ้ โอ้ย ไปเลยดีกว่าวะ อ๋อ เสียงเลยวะ โอ้ย ตกใจหมดเลย หยุดดัง โอเค รู้เรื่อง ผมเดท โอเค เดี๋ยวเริ่มใหม่นะทุกคน ไม่ทันตั้งตัวเลยนะ เดี๋ยวเรา รีเพย์ใหม่ละกันนะครับ เพราะว่าเรา ว่าเรา อ่า ไม่มี ไม่มีอันนั้นนะ เราน่าจะต้องใช้อะไรในการแบบชุบชีวิตหรือเปล่าไม่รู้เนาะ อ่ะ เรา เราแบบรวดเร็วเลยนะ เพราะเรารู้งานละ เออ เรารู้งานแล้วทุกคน ก็เหมือนประมาณว่าถ้าเราเข้าประตูเนี่ย เราจะไม่สามารถเข้าได้อีกใช่ไหม เออ แสดงเหมือนมีคูลดาวน์เนาะ เพราะงั้นเราจะเข้าตอนที่ อ่า ปีศาจกำลังมาเนี่ยครับ เราเข้ามั่วซั่วไม่ได้นะ เอ้า พูดยังไม่จบ ลืมตัว อันนี้เรา เราต้องเข้าเมื่อฉุกเฉินเท่านั้นนะทุกคน โอเคไหม เราเข้ามั่วซั่วไม่ได้นะทุกคนนะ ไป เฮ้ย รอบนี้มีประตู เอ้ย มีคนเปิดทีวีไว้ด้วยวะ ดูได้ไหมวะ อ๋อ ดูไม่ได้นะครับ เฮ้ย ใครเคาะอ่ะ อ่า อันนี้อ๋อ มันเป็นประตูแบบ เขาเรียกว่าเหมือนเป็นเหล็กอะทุกคน เออ นี่ โอ้ เมื่อกี้เป็นเงาดำๆมาเลยนะทุกคน เออ แบบ น่ากลัวอยู่นะ นี่ ไอ้ตรงนี้แน่เลยวะ มาสิรู้นะ ไปกัน ยาฮู กูด กูจับ นี่ สุดยอดไปเลย อุ้ย อู้ เดี๋ยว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  เอ้า What is it แมงมุมกัด <laughs> แมงมุมกัด เอ้ย มันมาอีกแล้ว โอ้ เอ้ย เราเจอรูปภาพ เราไปขายเลยดีกว่า งาน เอ้ย รายได้ดีแน่ๆเลยวะ กลับ กลับดีกว่า <laughs> ไม่ใช่ เดี๋ยวเราไปเก็บรูปเข้าจุดนะครับ โอ้โห แม่งคนดีว่ะ เราแม่งเป็นคนดีนะเว้ย ทำงี้กับเราได้ไงวะ เฮ้ย ไฟฉายมันมีหมดนี่ว่ะ เราปิดก่อน เออ เออ เดี๋ยว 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 เราต้องเช็คนะ นี่ได้เหรียญมาแล้ว ห้องที่เก้าแล้วทุกคน อ้าว แล้วเรามาทำไมอ่ะ อ๋อ เอาตั้งโชว์นั่นเองครับ เราจะเปิดพิพิธภัณฑ์ แกลเลอรี่ ให้ผู้คนได้มาเยี่ยมชมกัน ณ ที่ตรงนี้ ห้องที่เก้านะครับ เราก็จะจัดวางตรงนี้ แล้วก็ รอลูกค้ามา มีไหมเนี่ย ไม่มีเลยนะ ฝนตกหนักมากเลย โอ้ แย่แล้ว ไม่มีใครมาเลย สยองเหลือเกิน ไปดีกว่า เฮ้ย อ่า ทำไมไฟอย่างนี้นะ เตรียมพร้อม ระวัง ไม่ปา อุ้ย อ่า อ่า ดูนะ อยู่ใกล้ตู้ไว้นะครับ เหมือนประมาณว่าไฟมันจะกระพริบเนาะ จะวิ่งทันปะวะ เสียวว่ะแม่งเอ้ย โอ้ ทำไมห้องรกอย่างนี้นะ ให้ตายสิ โอ้ ได้กุญแจด้วย ผมไม่อยากเปิดเลยวะ แม่งเสี่ยวมันมาแล้วแบบวิ่งออกไม่ได้แน่เลยวะ อู้ อ้า ไอ้มูมาอีกแล้ว ไปดีกว่า เปิดเร็ว โอ้ มันกัดเอาอะ เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรวะ ใครเคาะประตูว่าให้ตายสิ เราเลือดซิปไปเยอะเลยนะทุกคน <laughs> โดนแมงมุมกัด ช่างโหดร้ายซะเหลือเกิน เฮ้ย อ๋อ เข้าผิดห้องเปล่าวะ เฮ้ย เสียงอะไรวะ อ้า แตกหนึ่ง ส่วนที่สวย เอ้ย แม่ง slow life อ๋อ มันจะมีเสียงด้วยนะทุกคน คือเราจะชุบนี่คือเราต้องดูวิดีโอนะ เรางั้นเราจะเริ่มใหม่ เออ ไปกัน รอบที่สามนะครับ ติ๊งติ๊ง step เดิมเลย เราสามารถซื้อ item ได้นะ แต่เราไม่ซื้อ เราเก็บตังค์ไว้ดีกว่า ไปกัน ตืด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  เอาไปกันดีกว่า เรารู้แล้ว นี่บ้านเราเอง เออ เรามาทุกวันอะ สามรอบแล้ว จำได้ทุกซอกทุกมุมแล้ว
Oh, yeah.
ใช่ปะวะ โอ้ ร้ายกาจนักนะ ตื้อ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  ฉันรู้นะ อ่ะ เตรียมพร้อม ระวัง ไป แจม <laughs> เห็นไหม บ้านผมเอง ผมมาทุกวัน เดี๋ยวเราเก็บรูปก่อนแล้วกัน ตื้อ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  แล้วเราก็เก็บตรงนี้ด้วยนะ โอ้ good job man เอ้ย กดทู่ไม่ทันเดิน <laughs> อ๋อ มันมาอีกแล้ว อ้าว โอ้ ไปดีกว่า ไม่เล่นด้วยละ เดี๋ยวเลือดลด อุ้ย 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 อ่า โอ้ ทำไงวะเนี่ย ว้า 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 เฮ้ย เดี๋ยวมาไงวะ อ๋อ นี่ไงเขาบอกชื่อด้วยนะ ฟอสโซนะ วิญญาณน้ำแข็ง วิญญาณน้ำแข็งมีด้วยเหรอวะทุกคน มาที่ห้องเก้าด้วยนะ เราจะถึงไหมเนี่ย ห้องที่ห้าสิบ เอ้ย ยังไม่ถึงครึ่งทางเลย ไปต่อ อ๋อ ไฟฉายช่วยในที่มืดนั่นเองนะครับ แล้วไอ้ตัวเมื่อกี้เราจะสู้ยังไงปะ เออ เราจะสู้ยังไงวะ เปิดเร็วเร็ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยติดแล้ววะเนี่ย เราไปตัวนั้นด้วยอ่ะ เราไม่ได้เอาของมาเลยอ่ะทุกคน อืม อ่าฮะฮะห้องที่สาม รู้นะว่ามีมุมเปล่าเราเนี่ย โอ้ไม่มีเนาะ เราไปกันต่อนะครับ หวังว่าจะไม่เจอ วิญญาณน้ำแข็งนะ กลับบ้านไปซะ อย่ามาเลย ตุ๊ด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  nice แน่รู้นะ ตรงนี้ไม่เอาก็ได้ เย้ ไปกัน เราจะเจอแมงมุมแบบกัดเอาเหรอเรา อะไรเขาอะไรเนี่ย ยาฮูไปแล้ว สวย <laughs> โอ้ ห้องว่างอย่างนี้อุ้ย อันนี้ทำยังไงวะทุกคน โอ้ อ้อมได้เหรอโอ้ย เดี๋ยวเราจุกจุกจุกอ๋อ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 เอ้ย มันเป็น step มันเป็น step อ้าเฮือเฮือ โอ้ย อ๋อ เกือบตายอ่ะทุกคน มันกัดแบบรุนแรงเลยอ่ะ <laughs> ไปโอ้ย ไปต่อดีไหมวะเนี่ย กลับบ้านไม่ได้อ่ะทุกคน ไม่มีทางเลือกว่ะ อู้ ผิดประตู อ้าเฮือ ตายอีกแล้ว <laughs> อ๋อ ไอผมรู้แล้ว คือประตูเนี้ยมันประตูหลอกเว้ยทุกคน ถ้าเราเข้าไปแม่ง มันมาถึงที่เลยครับ ตายอีกแล้วเว้ยรอบที่ร้อย <laughs> โหดร้ายยิ่งนักทุกคน เดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับ ตืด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  เดี๋ยวเราเอาให้ถึงด่านที่ยี่สิบห้านะ ประมาณยี่สิบถึงยี่สิบห้าเนาะ เราเราก็จะไม่ใช่เขาเรียกว่าประตูใช่ไหมประตูที่ยี่สิบถึงยี่สิบห้านะครับ ซึ่ง มันจะก็ประมาณเกือบครึ่งครึ่งแล้วเนาะ แต่ถ้าถึงห้าสิบสองเนี่ยอาจจะต้องเป็นรอบหน้าแน่เลยว่ะทุกคน แม่งตึงจัด มันตึงจัดอะทุกคนจะหนียังไงอะ ไปกัน เย่ เราเหลือวิตามินนะครับไว้กินเนาะ ไม่ทันได้กินอ่ะกดไม่ทันวะ เย่เรามาเก็บรูปอีกแล้วอ่ะ ตืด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  เสียวเลยแบบเสียงแบบสยองขวัญโอ้ยมาอีกแล้ววะไปดีกว่า ไปกัน ตืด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  เย่ ถึงตรงนี้แล้วนะเราถึงด่านที่สิบสามเนาะ เราจะไปอย่างเดียวเลยนะเราจะไม่หยุดแล้วนะ อุ้ย จุกไปหนึ่งทีไหนอะไรสเต็ปมันสเต็ป ธรรมดาที่ไหนอะ ไปอย่างเดียวเลยครับ โอ้ตรงนี้คุ้นๆตรงนี้เราเคยมาแล้วนะครับเราจับภาพมาวางตรงนี้นะครับ ปึ๊บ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  โอเคไปกัน เฮ้ยเอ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 ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งหลักก่อนเมื่อกี้อะไรวะทุกคน <laughs> เดี๋ยว มันมีเลเซอร์ด้วยอะแม่ง โคตร โอ พี เลยครับ ไปกัน เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้มันยิงรัวเลยอะโอ้ ปั๊มเลือดเดี๋ยวนี่ อีกรอบนึงอีกรอบนึง เอ้ยมาดิมาดิมาดิเอ้ย โดนอะไรวะ ห้ามดูนะ เออเขาบอกห้ามดูนี่ว่าแม่งจัดเต็มเลยอะ อ่ามันมาอีกแล้ว <gasps> อ้าวเต็มเลยอ่าเออ เจ็บหนัก เอ้ยไอตรงนี้เรารู้นะเรารู้ โอ้ โอ้ เหลือจิตเดียวอ่ะทุกคนจะรอดไหม <laughs> ภาวนาให้ผมด้วย เจอกันที่ ด่านหนึ่งไม่ใช่ประตูหนึ่ง เฟกเขาบอกว่าหลอกหลอกไปแต่จริงๆแม่ง ไม่ใช่เพราะเรา เพราะเราเจอมาแล้วสองสามรอบแล้วเนอะสองรอบแล้ว <laughs> รอบนี้เราไม่พลาดมา อ้าว โอ้ยอย่ามองอย่างนั้นมันเสียว ลัน เอ้าเขาบอกให้ลัน โอ้ help me please help me ขอโทษบอกขอโทษพี่ไปแล้ว จะตามผมอ้าว จูกลับหนึ่งรอบเป็นสเต็ปอ้าว หนีไป โอ้เยอะเหลือเกินโอ้โอ้โอ้เจ็บเจ็บ โอ้ยรอดได้ไงวะทุกคน ในที่สุด เราก็มาถึงด่านที่ยี่สิบสี่ ประตูนะไม่ใช่ด่าน อู้มาอีกแล้ว เฮ้ย มันบอกให้ซ่อนวะ เขาบอกให้ซ่อนอ่ะเราจะซ่อนดีไหม ไม่ไว้ใจเลยดูพื้นที่มันสยองมากเลยนะ มันมีแบบ พุ่มไม้เลยแปลกๆด้วยผมไม่กล้าเดินเลยวะ ถ้ามันขยับมาแล้วทำยังไงล่ะเนี่ย มันมา มันหลอกหรือเปล่าอู้ เดี๋ยวรอก่อนนะเพราะว่าเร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 าแอบในตู้ไม่ได้แล้วเนาะ เรากลัวละตอนเนี้ย ยังไงต่ออย่างเออยังไงต่อละทีเนี้ย เราจะไปต่อดีไหมหรือเราจะกลับ กลับไปเจอเป็นพวงเลยนะ ตามมาเป็น ขบวนเลยนะทุกคน ไม่ได้เราต้องไปต่ออ่ะทุกคนเอ้ย อย่านะอย่านะ ยี่สิบหกแล้วทุกคน มีโครงกระดูกด้วยดิ ทำไมกุญแจมันวางอยู่ตรงนั้นน่ะ ตืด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  มันง่ายไปไหมมันง่ายไปไหม โอเค ง่ายจริงๆเอ้ยเขาบอกว่า อะไรวะบิง บอดเหรอมันจะบอกมันจะมองไม่เห็นเหรอ ใช่ปะวะอุ้ย ไปดีกว่า ผมก็ไม่รู้นะ ไปกัน เอ้ย เราได้รูปมา เอาไปขายดีกว่าไม่ใช่ <laughs> เราน่าจะต้องเอาไปอะไรสักอย่างนะทุกคน ตืดตืดตืด โอเคเฮ้ย ได้เวลาจูกแล้ว อ๋อเราแอบเราแอบเราจะต้องเอารูปไปไว้ตรงนี้เนาะ โอเคไปกัน อ้าว อ้าว ว้า <laughs> โดนทุบหัว เอาตายเลยอ่ะทุกคน ก็มาถึงด่านไอ้ห้องประตูที่ยี่สิบเก้านะ อันนี้คือสูงสุดของพี่ละนะครับ ก็ใครที่อ่าชอบเกมนี้อยากเล่นเกมนี้นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ Google Play หรือ Play Store ได้เลยนะครับผม แต่เออสำหรับ Android นะ Android นะครับทุกคน แต่ iOS นี่พี่ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่า เดี๋ยวเราต้องไป search ดูนะ เออ ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดซับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ให้พี่ด้วยนะครับทุกคน แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะ เวลาลงคลิปใหม่ก็จะได้ขึ้นแจ้งเตือนด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่แวะเข้ามารับชมจนจบนะครับผม วันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนไปแล้ว บ๊ายบายครับ